คะที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่คือวัดไคงวนจี
วัดไข่งวนจีคือเขาบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของวัดเล่งนายี
นะคะ อ่า ในใน ค่ะ
ที่เยาวราชป่ะ
ในในยี่ที่เมืองไทยก็เอาตัวอย่างที่นี่ไปสร้างที่เมืองไทยค่ะ
ที่เมืองไทยอ๋อ อ๋อ
วัดนี้สร้างในสมัยราชวงศ์ถัง
อืม
ฮ่องเต้ถังเฉียนจงบัญชาในแผ่นดินประเทศจีนเมืองที่ใกล้ทะเลก็ให้สร้างวัดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อราชสมัยว่าไคงวน สมัยก่อนสร้างขึ้นมาทั้งหมดจะมีสิบกว่าวัด
ค่ะ
อ่าปัจจุบันนี้เหลือแค่สี่วัดค่ะ
สี่วัดอ๋อ
วัดไขงวนที่แต้จิ๋วก็จะเป็นหนึ่งในสี่วัดนะคะ
ค่ะ
มีอายุ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปี
อ๋อ
เป็นวัดพุทธโบราณนะคะรุ่นแรกในเมืองจีนค่ะ
อืม อืม
อ่าเขาเขาจะมีหลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ของเก่าของโบราณนะคะอย่างตรงนี้เขียนว่า
อ่า
ไคง่วงติ้งก๊กเสียงจี อ่า คำนี้นะภาษาจีน หมายถึงว่าวัดนี้นะ
ค่ะ
ฐานะสูง
ฐานะสูง
ขึ้นอยู่กับการดูแลของรัฐบาลกลาง
อ๋อ
นะคะฐานะสูงเพราะฉะนั้นเห็นเราสังเกตนะ ธรณีประตูสูง
ค่ะ
นะคะหาวัดนี้ฐานะสูง
ให้ดูที่ธรณีประตูด้วยว่าธรณีประตูประตูสูงก็คือจะฐานะสูง
ค่ะ อ่าฐานะสูงใช่ค่ะโอเคแล้วก็มาเลยนะคะ
อ๋อ เราข้ามได้เหรอคะเนี่ย
ค่ะ ทำได้ข้าง
อ้าว
ซ้ายขาซ้ายก่อน
ข้ามได้ไปเร็ว
แล้วค่อยขาขวาโอเค <laughs>
อ่ะแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ข้ามกันถ้าเป็นคนไทยเราไม่รู้เราไม่กล้าข้าม
เข้ามา อ๋อ
เรามากับอาลิ่วเราข้ามได้ค่ะไปค่ะ
อ่า โอเค